คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชคเลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับมาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ ได้เลขไหนได้อาจารย์ไหนสำนักไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกทุกวันนะครับ งวดวันที่สิบหกธันวาคมหกสี่นะครับคำชะโนดนะครับ หวยคำชะโนดนะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม เด่นให้หลักเจ็ดรองให้หลักห้านะครับ เจ็ดสอง เจ็ดหก เจ็ดแปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดหก เจ็ดแปด เจ็ดศูนย์ เน้นนะครับเน้นเจ็ดห้านะครับเน้นเจ็ดห้านะครับลองนะครับให้หลักห้านะครับห้าสอง ห้าหก ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าหก ห้าเก้า ห้าศูนย์นะครับสามตัวให้มานะครับท่านผู้ชม เก้าเจ็ดแปด เก้าเจ็ดศูนย์ เจ็ดห้าเก้า เจ็ดห้าศูนย์นะครับ ล่างนะครับท่านผู้ชมเด่นให้หลักเก้าลองให้หลักสามนะครับ เก้าสาม เก้าศูนย์ เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าสาม เก้าศูนย์ เก้าเจ็ด เก้าแปดนะครับลองนะครับ สามสอง สามสี่ สามหก สามศูนย์ สามสอง สามสี่ สามหก สามศูนย์นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับคำชะโนดนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชม ไปตามกันต่อเลยนะครับท่านผู้ชมเลขพิเศษนะครับงวดวันที่สิบหกธันวาคมหกสี่นะครับ เลขพิเศษนะครับสามตัวให้มานะครับ สี่เจ็ดแปด เจ็ดแปดสาม สี่เจ็ดแปด เจ็ดแปดสามนะครับสองตัวบนนะครับ แปดสาม แปดสี่ แปดเจ็ด แปดสาม แปดสี่ แปดเจ็ดล่างนะครับ หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งเก้า หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งเก้านะครับเป็นรางเสี่ยงโชคนะครับเลขพิเศษนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับผิดถูกไม่ว่ากันนะครับเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ไปตามกันต่อเลยนะครับท่านผู้ชมเลขเก็บตกนะครับงวดวันที่สิบหกธันวาคมหกสี่นะครับเลขเก็บตกนะครับให้มานะครับท่านผู้ชมหลักร้อยให้หลักสองหลักสิบให้หลักสี่หลักหน่วยให้หลักเก้านะครับให้หลักสองหลักสี่หลักเก้าหลักสองหลักสี่หลักเก้านะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับท่านผู้ชมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ โชคดีมีโชคนะครับ ร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยทุกท่านนะครับกราบสวัสดีครับ